นี่นะนี่คือชาวบ้านอยู่ที่อำเภอนาแก มาคือเขาให้เหมือนเป็นหมู่บ้านของ ทุกอำเภออยู่ที่จังหวัดนครพนมอยู่ริมแม่น้ำโขง แล้วก็ให้แต่ละอำเภอ ให้ ชาวบ้านคนในอำเภอเอาสินค้าประจำตำบล
ไม่เราทุกวันนี้เราไม่กินโซจู
มาขายที่นครพนมนะคะแล้วก็ ตอนนี้เราแล้วก็สงสารเขาว่าน้องเขาบอกว่า บ้านนะ มีของ คนอำเภอเดียวกันแต่เขามาขายก่อนเขาขายต้นไม้อยู่บ้านท่าศิลาลมก็คือบ้านที่เราไปสร้างโบสถ์ใกล้ๆใกล้ๆที่บ้านแต่ว่าเขาอยู่ข้างในแต่น้องสองคน อยู่บ้านทุ่งแก กางเต็นท์นอนข้างนอกลมก็แรงส่วนน้องอีกคนหนึ่งอยู่บ้านนาเลียง วันนี้ก็ไปนอนบ้านของ อำเภอเรนูเหรอเขาไปนอนบ้านของเรนูปะ
เรนู
อ๋อไปนอนของเรนูของเรนูก่อนค่อยเป็นของธาตุใช่ไหม
ค่ะถัดไปจะเป็นท่าพนม
นี่นะจะมอบผ้าห่มให้น้องมา
คนสวรรค์
ถือกล้อง
นาว่า
ถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องให้หน่อยจะมอบให้คนนาแกก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้สนับสนุนน้องนาแกเอามามอบตรงป้ายเลยนะ
เหยียบต้นไม้เขาเหยียบที่อะไร
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาให้หลายๆคนเนาะอันนี้เขาอยู่อำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะหนูเอาสินค้ามาฝากพี่เขา
อำเภอเมืองเดี๋ยวเมื่อหลังเด้ออันนี้ของเขา โอเคเอามาให้เห็นไปอันนี้กำลังไลฟ์อยู่ นี่นะคะโอเคยืนตรงนี้เลยให้เห็นนาแกด้วย
ให้หนูยืนตรงไหนคะ มาตรงนี้นิดนึงพี่
เอาผ้าห่มให้น้องสองคนมาจากนาแก น้องสองคนมาจากอำเภอนาแกมาขายของอยู่ที่นครพนมริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะกางเต็นท์นอนหนาวค่ะก็เลยเอาผ้าห่มมามอบให้
ก็ไปเป็นลูกค้าของ นะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหลัง
ค่ะ
นี่นะคะคนนาแก เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยขายของไปนะ ลงมาก่อนได้นะคะอุ่นเด้ผ้าห่มนะ อุ่นปะได้อุ่นแน่นอน ได้อุ่นแน่นอน
เชิญค่ะ
อากาศแบบสุดยอดเลยมาจากไหนคะ มาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพอากาศดีไหมคะนครพนม
ดีมากค่ะ มากหลายเด้อ
<laughs> มากหลายเด้อ
ขอถ่ายหน่อย
ถ่ายกันนาแกเหรอคะ ให้ถ่ายคู่ให้ไหมคะ ให้ถ่ายคู่ให้ไหมคะ
หนึ่ง
นี่
หน่ง
เราจะเป็นประชาสัมึพันธ์จังหวัด
สองสาม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ เปลี่ยนผ้าได้นะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเลยค่ะ
เออ
โอ้ มาอีกคนอันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าน้ำอะไรสักอย่าง
โซจู
โซจู โซจูมีกันเลยเหรออ๋อ ขอบคุณนะคะมาจากกรุงเทพเลยเหรอคะมากี่คนคะ
มาจากกรุงเทพคนเดียวที่เพื่อนอยู่นครพนมค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณ
คนกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะ
คนกรุงเทพขอฝากของคนกรุงเทพหน่อย ฝากที่เราเลือกให้คนกรุงเทพทุกคน <laughs> เราบ้าบ้า เราเป็นประเภทบ้าบ้า ของฝากคนกรุงเทพนะคะ ไม่รู้จักการจะให้หนังสือผ้าใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออผ้าไหมโอเค
นี่ให้นะคะ
ถ่ายเหรอคะถ่าย
ฮะไม่ค่ะไม่ ถ่ายเอง
โอ้ถ่าย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวยจังเลยเดี๋ยวจะลงเฟซ
ถ่ายเองถ่าย